สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube อยู่กับผมนะครับหนุ่มเอ็ม ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจทุกคนนะครับ ช่องผมมีโฆษณาเข้าแล้วนะ เพิ่งอีเมลเพิ่งจะมาเมื่อเช้าเนี่ย ช่องผมมีโฆษณาเข้าแล้ว ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะ ทุกกำลังแรงใจที่ให้กับผมมา ทุกคนที่คอยติดตาม ทุกคนที่คอยเข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาพูดคุย เข้ามาทักทายกับผม ขอบคุณจริงๆนะเนี่ยนะช่องผม ผมก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อเดิมแล้วนะ กลับมาเป็นหนุ่มเอ็มเมืองโอ่งเหมือนเดิมแล้ว ก็ขอบคุณทุกท่านนะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กัน คลิปเมื่อเช้าที่ผมลงเมื่อเช้า ที่ผมออกไปนั่งรถไปกับแฟนน้องชาย น้องสะใภ้แล้วกัน ออกไปขายของเก่าเนี่ยเป็นคลิปนี้ ก็ถือว่าผมก็ผ่านไปอีกหนึ่งจุด ขอบคุณทุกท่านทุกคน แล้วก็ขอบคุณสายดันด้วยนะ สายดันตัวหลักเลย <laughs> ถึงผมไม่เอ่ยชื่อก็คงรู้นะว่าคือใคร ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆ เนี่ย เมื่อเช้าเป็นคลิปที่ผมออกไปข้างนั่นน่ะ ออกไปขายของเก่ากับน้องชาย เราถ่ายมาเนี่ย เพิ่งจะลงไปเมื่อตอนเช้า พอดีมีอีเมลแจ้งเตือนเข้ามาตอนสายๆ ตอนสัก4หรือ5โมงนะผมไม่แน่ใจ ก็เลยเข้าไปดู ก็เลยส่งไปให้ติ๊กดูว่ามันคืออะไร ติ๊กบอกช่องผ่านแล้ว มีโฆษณาเข้าแล้ว อ๋อ โห มันก็หลายขั้นตอนนะ ทุกคน ทำ YouTube นี่หลายขั้นตอนเหมือนกันนะ ผมว่าก็ไม่ยากนะ เอ้ย ผมว่าก็ไม่ง่ายนะ ไม่ใช่ไม่ยาก ยาก ประมาณนึง ดูนะ ให้ดูไป ผมก็จะพยายามทำต่อไปนะ จะพยายามทำต่อไปเพื่อให้มีรายได้เข้า จะได้มา ผมจะได้เอามาซื้อไว้กินไว้ใช้นั่นแหละ อันนี้ทหารถูก <laughs> ทำโทษ <laughs> เช้า พอดีไปถ่าย พอดีขับรถผ่านไปถ่ายเห็นพอดีไง ได้มาซื้อกินซื้อในของผมนั่นแหละ เครื่องใช้ส่วนตัวของผมอะไรของผมนั่นแหละ เหมือนกล้องมันจะโฟกัสหรือไงไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวนะ แป๊บนะ พัดลมหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ สงสัยจะพัดลมจะเป่า หันพัดลมไปทางอื่นแล้ว โอ้ไม่ใช่แล้วมือผมไม่นิ่งแล้วมั้ง ก็จะประมาณนี้นะ ก็ ผมขอจบคลิปแค่นี้แล้วกัน ไม่มีอะไรมาก แค่ผมเข้ามาบอกขอบคุณทุกคน เข้ามาบอกว่าช่องผมมีโฆษณาเข้าแล้วผ่าน ไปอีกหนึ่งขั้นตอน ก็รอขั้นตอนต่อไปนะ ถ้าไงเดี๋ยวผมจะมาบอกทีหลังแล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
คลิปผมนะขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์ แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าแล้วกันครับ ครับ สวัสดีครับ
อุปกรณ์ออกรางวัล